วิเคราะห์ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศ สองพันยี่สิบห้า วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า สนามอลิอันซ์อารีนา เมืองมิวนิก ประเทศเยอรมนี คู่ชิง ปารีสแซงต์แชร์กแมงปะทะอินเตอร์มิลาน เวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟุตบอลยุโรป ได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบกับอินเตอร์มิลาน ในศึกชิงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สนามอลิอันซ์อารีนาในมิวนิก การต่อสู้เพื่อเกียรติยศครั้งนี้จะมีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นที่ได้จารึกชื่อไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล ปารีสแซงต์แชร์กแมง ภารกิจสุดท้ายเพื่อความยิ่งใหญ่ นี่คือนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งที่ สอง ในรอบ ห้า ฤดูกาลของ เปแอสเช หลังจากการลงทุนมหาศาลและการพัฒนาด้านแท็กติกอย่างต่อเนื่อง สโมสรจากฝรั่งเศสดูแข็งแกร่งและลงตัวมากกว่าครั้งใด ฟอร์มล่าสุดและความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของหลุยส์เอนริเก เปแอสเชคว้าแชมป์ภายในประเทศครบทั้ง สาม รายการ ลีก เฟรนช์คัพ ลีกคัพ เป็นฤดูกาลที่ สอง ติดต่อกัน โดยปิดฉากด้วยการชนะแรงส์ สามศูนย์ ในนัดชิงเฟรนช์คัพ ในศึก ยู ซี แอล พวกเขาเอาชนะลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า และอาร์เซนอลได้อย่างเด็ดขาด แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความแข็งแกร่งของทีม พัฒนาการด้านแท็กติก หลุยส์เอนริเกนำปรัชญาเกมที่เน้นความมีวินัยและความเป็นหนึ่งเดียวเข้ามาสู่ทีม โดยมีแกนหลักอย่างอุสมานเดมเบเล ฟาเบียน รุยส์ วาเรนซาแอเอเมรี และจานลุยจิ ดอนนารุมมาที่มีบทบาทสำคัญในความสำเร็จ ความพร้อมของทีมและนักเตะหลัก นักเตะตัวหลักของ เปแอสเชฟิตสมบูรณ์ทั้งหมด หมุนเวียนพักในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม เพื่อให้มีความสดพร้อมเต็มที่สำหรับนัดชิง อุสมานเดมเบเล ดาวยิงสูงสุดของทีม สามสิบสาม ประตู กลับมาฟิตสมบูรณ์หลังเจ็บกล้ามเนื้อ แข้งใหม่อย่างพวีชา ควารัตสเคเลีย และชูเอาเนเวส ต่างทำผลงานยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า และสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามลำดับ โดยควารัตสเคเลียกลายเป็นนักเตะจอร์เจียคนแรกที่คว้าแชมป์ลีกฝรั่งเศส ดาวรุ่งอย่างเดซิเร่ดูเอ และเบรดลีบาโคลา ก็มีบทบาทในประตูและแอสซิสต์สำคัญในทั้งบอลลีกและบอลยุโรป อินเตอร์มิลาน เหล็กกล้าแห่งอิตาลีและวินัยเชิงแท็กติก อินเตอร์มิลานกลับมาถึงรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง หลังจากได้รองแชมป์เมื่อปี สองพั พันยี่สิบสาม โดยครั้งนี้ลูกทีมของซิโมเน่ อินซากิ มีประสบการณ์และความลึกของทีมที่เหนือกว่าเดิม แม้จะพลาดแชมป์เซเรียอาให้กับนาโปลีอย่างเฉียดฉิว อินเตอร์ยังมีโฟกัสเต็มที่กับการคว้าแชมป์ยุโรป ความพร้อมของทีมและอาการบาดเจ็บ ประยัดเลาตาโร มาติเนส หายจากอาการบาดเจ็บต้นขา เบนจามิน ปาวาร์ดเจ็บข้อเท้าตั้งแต่ปลายเมษายน ยังไม่แน่ชัดว่าจะฟิตทันหรือไม่ เดนเซล ดัมฟรีส เจ็บกล้ามเนื้อ คาดว่าจะพลาดนัดชิง ไม่หายจากอาการเจ็บน่อง ไม่น่าจะพร้อม มีอาการเจ็บต้นขาตั้งแต่มีนาคม แม้กลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ความฟิตยังน่ากังวล นักเตะสำคัญที่ต้องจับตา เลาตาโร มาติเนส ดาวซัลโวทีม และ เอ็ม วี พี ของเซเรียอาฤดูกาลนี้ มากัส ตูรัม จับคู่กับเลาตาโรได้ยอดเยี่ยม ทำประตูสำคัญในรอบน็อกเอาท์ ฮาการชาลาโนลู เพลย์เมเกอร์จอมวางบอล ลูกตั้งเตะอันตราย นายด่านจอมเก่าที่เป็นกำลังหลักตลอดรายการ แผนการเล่นยุทธศาสตร์อินซากี้น่าจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง เน้นเกมรับแน่น และเปลี่ยนเกมเร็ว จุดเด่นคือวินัยของระบบและความเข้าใจกันในทีม หากนักเตะตัวหลักฟิตทัน อินเตอร์จะเป็นคู่แข่งที่อันตรายสุดๆ สำหรับแปแอเซ แท็กติกสำคัญในเกมนี้ จุดแข็งของ พี เอส จี การเพรสซิ่งพลังสูง พร้อมมิดฟิลด์เชิงเทคนิคอย่างฟาเบียน รูอิส และวาเรนซาอีเอมรี เกมรุกริมเส้นจากอุสมานเดมเบเล่และควารัสเคเลีย ที่สามารถฉีกแนวรับ สาม คนของอินเตอร์ได้ นักเตะทุกคนฟิตสมบูรณ์ และการ rotation ทีมอย่างเหมาะสม ช่วยให้ความสดยังคงอยู่ในระดับสูง จุดแข็งของอินเตอร์มิลาน แผงหลัง สาม คนที่เล่นอย่างแน่นหนา และการเปลี่ยนเกมเร็วจากเกมรับสู่เกมรุก ด้วยเลาตาโร่และตูราม ลูกตั้งเตะอันตราย โดยเฉพาะจากฮาคานชาลฮาโนกลู ที่มีการวางบอลแม่นยำ ประสบการณ์ในรอบน็อกเอาท์อันตรายสูง จากการคุมทีมของซิโมเน่ อินซากิ ซึ่งเคยพาทีมไปถึงรอบชิงปี สองพันยี่สิบสาม ปัจจัยเรื่องความฟิตและอาการบาดเจ็บ พี เอส จี ฟิตเต็มทีม อินเตอร์ ดัมฟรีส เจียลิงสกี้เจ็บแน่ พาวาดกับทาเรมียังต้องเช็คฟิต เปอาเซได้เปรียบในแง่ความฟิต หากยืดเยื้อถึงช่วงต่อเวลาจะเหนือกว่าแน่นอน อันดับหนึ่ง ความได้เปรียบด้านจิตวิทยาและประวัติศาสตร์ อินเตอร์มีประสบการณ์คว้าแชมป์ยุโรปมาก่อน เปอาเซเคยผิดหวังในรอบชิง เช่นแพ้บาเยิร์นในปี สองพันยี่สิบ บทวิเคราะห์ แต่งการผลการแข่งขัน ผู้ทำประตู พี เอส จี เดมเบเล่ กวารัสเกเลีย อินเตอร์ ลาตาโร มาติเนส เหตุผลที่ พี เอส จี จะคว้าแชมป์ ความฟิตสมบูรณ์ แท็กติกยืดหยุ่น ฟอร์มแรง อินเตอร์มีปัญหาผู้เล่นเจ็บ โดยเฉพาะแนวรับ ประสบการณ์ของลุยส์ เอนริเก้ในเกมใหญ่ เช่นยูโร สองพันสิบสอง และ ยู ซี แอล สองพันสิบห้า จะเป็นปัจจัยสำคัญ มีโอกาสต่อเวลาหรือไม่ ถ้าอินเตอร์ยันเกมรุกของ พี เอส จี ในช่วงต้นเกมได้ อาจลากถึงช่วงต่อเวลา แต่ พี เอส จี ยังได้เปรียบเรื่องพละกำลัง และตัวสำรองที่หลากหลายกว่า วิเคราะห์แฮนดิแคปปารีสแซงต์แชร์กแมง พี เอส จี ต่อลบ ศูนย์จุดสองห้า หรือต่อลบ ศูนย์จุดห้า ข้อดีขุมกำลังพร้อมสมบูรณ์และสภาพร่างกายอยู่ในช่วงพีค ลุยส์ เอนริเก้มีประสบการณ์สูงในเกมใหญ่ แนวรุกตัวหลักอย่างเดมเบเล่และควาราสเกเลีย ฟอร์มจัดจ้าน อินเตอร์มิลานขาดตัวหลักหลายคน เช่น ดุงฟรี เซียลินสกี และอาจรวมถึงปาวา สไตล์การเล่นของ พี เอส จี pressing สูง โจมตีริมเส้นรวดเร็ว ได้เปรียบกับระบบ สาม ห้า สอง ของอินเตอร์ ข้อเสีย พี เอส จี ยังไม่เคยคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ความกดดันทางจิตใจ หากอินเตอร์ได้ประตูก่อน พี เอส จี อาจเจาะแนวรับลึกได้ยาก อินเตอร์มิลาน บวก ศูนย์จุดสองห้า หรือบวก ศูนย์จุดห้า ข้อดี ระบบแท็กติกแน่นภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่ อินซากิ เลาตาโร่กับตูรัมอันตรายในเกมสวนกลับ มีประสบการณ์ในรอบชิง คว้าแชมป์ ยู ซี แอล มาแล้ว สาม สมัย เกมรับของอินเตอร์แม้มีอาการบาดเจ็บ ยังคงแข็งแกร่งและเปี่ยมประสบการณ์ ข้อเสีย อาการบาดเจ็บหลายตำแหน่งทำให้ขุมกำลังบางและมานั่งสำรองอ่อน ความเร็วและความกว้างของ พี เอส จี อาจเจาะแผงหลัง สาม ตัวได้ อินเตอร์มักเล่นแบบตั้งรับไม่เน้นครองเกม เสี่ยงหาก พี เอส จี ยิงนำก่อน บทสรุป หากคาดว่าเกมจะสูสี การถืออินเตอร์บวก ศูนย์จุดห้า มีความปลอดภัยระดับหนึ่ง ตัวเลือกเดิมพันที่ปลอดภัย หนึ่ง ทั้งสองทีมทำประตู เหตุผล พี เอส จี ยิงได้ทุกนัดใน ยู ซี แอล ฤดูกาลนี้ อินเตอร์ยิงได้ สิบ จาก สิบเอ็ด นัดหลังสุดใน ยู ซี แอล ทั้งสองทีมมีแนวรุกระดับท็อป เลาตาโร่ ตูรัม ปะทะเดมเบเล่ ควารัสเกเลีย บทสรุป ตัวเลือกดีหากมองว่าเกมจะเปิดแลก หรือทั้งสองทีมมีโอกาสยิง สอง ประตูรวมต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า บทสรุป โอกาสต่ำมาก เหมาะกับสายสะสมกำไรหรือสายเน้นปลอดภัย การคาดการณ์ทีมที่ยิงประตูแรก ทีมที่น่าจะยิงประตูแรก ปารีส แซงต์แชร์กแมง พี เอส จี เหตุผล พี เอส จี มักเริ่มเกมด้วย pressing และความเร็วสูงภายใต้เอนริเก้ อินเตอร์เปิดเกมช้า เน้นตั้งรับรอจังหวะสวนกลับ พี เอส จี ยิงประตูแรกได้ใน สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดใน ยู ซี แอล อินเตอร์อาจไม่มีแนวรับหลักอย่างปาวาดและดุงฟริส เสี่ยงโดระบุกเร็ว เวลาประตูแรกที่คาด ระหว่างนาทีที่ สิบห้าถึงสามสิบ จากการขึ้นเกมทางริมเส้นโดย เดมเบเล่ และควารัสเคเลีย ผู้เล่นที่มีโอกาสทำประตู ปารีสแซงต์แชร์กแมน หนึ่ง อุสมานเดมเบเล่ ฟอร์มร้อนแรง เจาะแนวรับจากฝั่งขวาได้ดี มัดทะลุแนวรับที่ตั้งลึกด้วยความเร็วและเทคนิค ยิงได้ในรอบรองกับบาร์เซโลนา สอง ควิชา ควารัสเคเลีย แข้งใหม่สายสปีดสร้างความปั่นป่วนได้สูง ตัดเข้าข้างในและยิงไกลได้ดี สาม ซาอีเอมรี ตัวแอบแฝง เติมเข้ากรอบเขตโทษจากแนว สอง และเคยยิงในเกมใหญ่ อินเตอร์มิลาน หากอินเตอร์ยิงได้ น่าจะในครึ่งหลังหรือจากจังหวะโต้กลับ ผู้เล่นที่น่าจับตามี หนึ่ง เลาตาโร มาร์ติเนส ตัวความหวังของทีม และดาวซัลโวทั้งใน ยู ซี แอล และเซเรียอา คมในกรอบเขตโทษ และอันตรายเมื่อมีพื้นที่สวนกลับ สอง มากัสตูรัม กองหน้าร่างใหญ่ที่สามารถวิ่งทะลุแนวรับสูงของ พี เอส จี ได้ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แมตช์นี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้เพื่อนแฟนบอลของคุณ และกดติดตาม RE ศูนย์เจ็ด Channel เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกทุกสัปดาห์ การสนับสนุนของคุณคือพลังในการเดินหน้าของเรา